สวัสดีครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับซีซั่นที่ 71 ฮะซีซั่น Newbie Freestyle นะครับหรือว่าซีซั่นค้นฟ้าคว้าดาว <laughs> ซีซั่นนี้ไม่มีแชมป์เก่าเข้าร่วมแข่งขันนะครับเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นหน้าใหม่ได้แสดงฝีมือนะครับรอบรองชนะเลิศแล้วครับเป็นการพบกันระหว่างคุณเจ๋งพบกับคุณตี้ครับไปชมกันเลย
สวัสดีครับ ผมตี้จากครับเจสุดนะครับ ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเจ๋งจากคลับ PT 11 ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
มาดู line up นักเตะกันก่อนนะครับฟรีสไตล์นะครับไม่มีจำกัดค่าพลังฮะคุณตี้ใช้แผน 4-1-3-2 หรือว่า 4-4-2 Diamond นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นอีเก้กาซิยัสครับคู่เซนเตอร์เป็นคู่เซนเตอร์ยอดฮิตครับโซแคมเบลกับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสครับแบ็กขวาเปาโลมาดินีมิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่าเป็น legend player นะครับมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายไลอันกิสฝั่งขวาเดวิดเบคแฮมมิดฟิลด์ตัวรุกโรนัลดินโญ่ครับคู่หน้าก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดยิงคู่กับเดียโก้ฟอร์ลันนะครับทางด้านของคุณเจงนะครับ 4-3-1-2 ฮะผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คานนะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยเหมือนกันนะฮะฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์กับโซแคมเบลแบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวิสครับแบ็กขวามาโกสคาฟูมิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวลาไอคอนนะครับมิดฟิลด์ตัวกลาง2คนทางซ้ายสตีเวนเจอราร์ดครับทางขวาโลธามาเทอุสมิดฟิลด์ตัวรุกเลียเนลเมสซี่ครับคู่สุน่าก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดยืนคู่กับลุงฮะลุงลุมข่าวไฮลูมินิเก้ร่างเก่า 2020 นะครับ เอาละครับรอบรองชนะเลิศซีซั่นที่ 71 Newbie Freestyle ครับค้นฟ้าคว้าดาวนะครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของคุณตี้จะเป็นผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อสีแดงครับโมเดลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทางฝั่งของคุณเจ๋งมากับชุดสีขาวครับโมเดลทีมเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะฮะต่างคนก็มีไอคอนของทั้ง2ทีมนะเลือกใช้โมเดลเพื่อเพิ่มพลัง boost สโมสรให้กับนักเตะให้มากที่สุดนะฮะโรนัลดินโญ่เข้าซ้ายแล้วปั่น ต้องชกออกไปก่อนเลยครับโอลิเวอร์คาน โอกาสทักทายครั้งแรกของคุณตี้ครับจากโรนัลดินโญ่แหมวิถีบอลน่ากลัวทีเดียวครับ ยังได้เตะมุมฮะเล็งมุมนี้แต่ว่าปาดเข้าไปแล้วเวียร่าขึ้นไม่ถึงเอ้าบอลเข้าประตูไปเลยครับเกิดอะไรขึ้นฮะ เป็น own goal ฝั่งของคุณเจ๋งครับผู้โชคร้ายคือโซแคมเบลขานมาปอบบอกงวดหน้าเอาใหม่ครับ <laughs> อย่าท้อไม่ใช่แล้วไม่เกี่ยว ดูลูกเตะมุมปาดเข้ามาแล้วโอ้โหบอลสัมผัสสุดท้ายนะครับเป็นโซแคมเบลบอลมันกระดอนเข้ามาหาหน้าแข้งเองนะครับประกบเวล่าอยู่นะครับแต่บอล ลงที่เวล่าจุกไปด้วยนะครับแล้วกระดอนเข้ามาหา <laughs> โซแคมเบลครับบอลปิ้นเข้าประตูไป เอาแล้วครับฝั่งของคุณตี้ฮะขึ้นนำไปก่อนครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของโซแคมเบลครับลูกเขี่ยของคุณเจ๋งลูมินิเก้พาบอลมาแรดฟอร์ดคืนที่ลูมินิเก้เข้าซ้ายแรดฟอร์ดอีกทีหนึ่งบอลกระดกแล้วจะชิงคือลูกนี้ติดเบคเคนบาวเออร์ พยายามจะใช้จังหวะเล่นเร็วนะครับจากจังหวะเขี่ยแต่ก็ไม่ได้ผล จะสวนแล้วครับคุณตี้เอาฉลับครับเจอราร์ดจ่ายไวลูกนี้แรดฟอร์ดแล้วชี้แล้วครับลูมินิเก้พักแล้วยิงด้วยขวาตีเสมอได้แล้วครับจากลุงลุมคาวไฮลูมินิเก้ครับแหมขึ้นเกมมาแล้วโดนสกัดนะครับ เป็นวีล่าฝั่งของคุณเจ๋งสกัดได้นะครับแล้วจ่ายต่อ 2-3 จังหวะ คนสุดท้ายเป็นคาวไฮลูมินิเก้ครับรับบอลจากแรดฟอร์ด รับแล้วยิงเน้นๆเลยครับมีสไลด์ซ้ายขวาไม่ทันครับเอาละครับคุณเจ๋งตีเสมอได้แล้วครับ1-1 10 นาทีมีกัน2ลูกครับ ทุกคนล่ะมีกี่ลูก <laughs> ไม่เกี่ยวแล้ว <laughs> ไม่เกี่ยว คุณเจ๋งเนี่ยคือเล่นอีกซีซั่นหนึ่งเป็นซีซั่นแบบทีม 3v3 นะครับกับทีม PT11 แล้วก็เข้าไปชิงชนะเลิศด้วยนะฮะเป็นหนึ่งในสมาชิกที่เข้าไปชิงชนะเลิศในซีซั่นแบบทีมด้วยนะครับ ซีซั่นนี้ไม่มีแชมป์เก่าลงเล่นนะครับเพราะฉะนั้นผู้เข้าแข่งขันเราก็จะได้เห็นความหลากหลายในการเข้ารอบมาถึงรอบนี้นะฮะ แล้วเราก็จะได้เห็นแน่นอนฮะแชมป์หน้าใหม่สำหรับซีซั่นนี้นะครับ แรดฟอร์ดพลิกได้ไหมไม่ได้ครับ แต่จ่ายไม่ดีเหมือนกันครับคุณเจ๋งเข้าทางวีล่า ยัดไปฟอร์ลันพลิกมาเข้าขวาครับมีช่องแต่ว่ารอเบคแฮมเติมเบคแฮมแล้วยิงลูกนี้จังหวะแรกไม่ยิงฮะ โอ้เหมือนดึงนิดนึงนะครับ แล้วเป็นเดวิดเบคแฮมร่างเรอัลมาดริดนะร่างนี้ โอ้หลุดมาทางด้านกาบขวาครับ เหมือนจะจ่าย ปาดเข้าไปแต่ว่าไม่เอาฮะยิงเองแล้วกันครับยิงด้วยขวาด้วยนะครับมุมนี้ยิงยากนะฮะ เท้าขวาครับ โอ้โหมุมค่อนข้างแคบนะครับแล้วไม่ได้ยิงปั่นหนีด้วยนะ ตัวเบียดก็เบียดไม่ลงครับ ประตูโอลิเวอร์คานก็เซฟไม่ทันแล้วครับเอาแล้วครับ คุณตี้ขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งครับจากเดวิดเบคแฮมครับนาทีที่ 18 ดูจังหวะเขี่ยของคุณเจงครับ แรดฟอร์ดเมสซี่สามประสานครับ ลูมินิเก้จับแล้วล้อเมสซี่ไปติดแคมเบลฝั่งนี้อ้าวแล้วไปขโมยคืนมาได้ครับอีกครั้งหนึ่งติดแคมเบลอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ ไม่ผ่าน เวล่าเอาฉลับเหมือนกันยังได้อยู่กิกส์ยัดเข้าไปแรดฟอร์ดหาตัวฝากครับแรดฟอร์ดยังไม่มีเพื่อนเติมมาโอ้ยเสียหลักไปแต่บอลเข้าทางกิกส์เติมมาแล้วครับโรเบโตคาร์ลอสแรดฟอร์ดฝากไว้กิกส์เบิร์นไปโรเบโตคาร์ลอสวีเอล่ามาซ้อนครับอ้าวแล้วพลิกมาแบบนี้ก็เสร็จคาร์ลอสปาดเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษมีใครไหมเบคแฮมยังเก็บได้อยู่ครับ ตั้งใหม่เซตใหม่ครับเวียร่าไปทางด้านซ้ายกิกส์คาร์ลอสยังอยู่ตรงนั้นครับโรเบโตคาร์ลอสปาดเข้ามาแล้วเบคแฮมอีกแล้วโอ้โห นี่ว่ากองหน้าหรือเปล่าเนี่ย ประตูที่2ของเดวิดเบคแฮมฝั่งคุณตี้ครับ โอ้โหต้องชมคนเปิดด้วยครับ เปิดระดับเอวนะฮะค่อยๆผ่านหน้ากองหลังของคุณเจ๋งมา2คนแล้วครับ แล้วเข้าเท้าของเดวิดเบคแฮมพอดีเลย tap in เข้าไป ดูว่าเท้าซ้ายของโรเบโตคาร์ลอส ผ่านเบคเคนบาวเออร์ผ่านแคมเบล สุดท้ายไปจบที่เดวิดเบคแฮมครับ โอ้โหตอนนี้คุณตี้หนีห่างไปเป็น3-1นะครับ เป็นลูกที่3ของคุณตี้และเป็นลูกที่2ของเดวิดเบคแฮมครับมาดูจังหวะเขี่ยของคุณเจ๋งครับลูมินิเก้ยึกยักยึกยักรอจังหวะแรดฟอร์ดเข้าขวาแล้วยิงเลยติดบล็อก อย่างเข้าทางฮะยังได้บุกต่อแต่ว่าบอลปิ้นไปแล้วเอาละคุณตี้จะสวนแล้วครับฟอร์ลันแรดฟอร์ดรอจังหวะแล้วแรดฟอร์ดแทงลูกนี้หลุดแล้วครับโอลิเวอร์คานต้องออกมาตะคุบ อยู่ไม่ไหวครับลูกแบบนี้ต้องออกมาแล้วครับโอลิเวอร์คาน30 นาทีนะครับ จังหวะคุณตี้ยังดีกว่านะโดยเฉพาะจังหวะจบนะครับแรดฟอร์ด ครึ่งคืนที่ลูมินิเกะโดนกระแทกแคมเบลอีกแล้วครับแม่ต้องบอกว่า คู่เซนเตอร์ยอดฮิตสำหรับซีซั่นฟรีสไตล์นะครับเท่าที่เห็นมาเนี่ยเป็นฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ยืนคู่กับโซแคมเบลนะครับเดี๋ยวอาจจะรีวิวคู่นี้ให้ดูนะถ้าถามว่าคู่เซนเตอร์ที่ดีที่สุดในภาคนี้จะเป็นใคร เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดูที่แบบสำรวจแล้วครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคู่นี้ลูมินิเก้เข้าซ้ายแล้วยิงเข้าไปเลย ให้เก่งแค่ไหนถ้าจังหวะไม่ดีก็โดนเหมือนกันแล้วครับ คุณตี้ก็เน้นโซนนิ่งนะครับไม่ได้เข้าพวดพอไม่ได้เข้าพวดปุ๊บคุณเจ๋งเห็นแล้วเห็นไหมฮะ ประคองอยู่นะครับแต่ไม่เข้าพวดฮะเบคเคนบาวเออร์ถ้าเข้าพวดเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะโดนชิ่งหรือว่าโดนแทงทะลุช่องเลยนะครับพอเว้นระยะห่างแบบนี้มีช่องก็ใส่ได้เลยครับเท้าซ้ายของลูมินิเก้ยิงได้อยู่แล้วครับได้ทั้งสองเท้าเอาละครับคุณเจ๋ง ตีตื้นมาเป็น2-3ครับจากลุงลุมคนเดิมฮะคาวไฮลูมินิเก้ ดูท่าทีแล้วคู่นี้อาจจะยิงกันเยอะแล้วครับ เกมรุกเปิดกันแรกแบบนี้ ดักได้แล้วครับสตีเวนเจอราร์ดโอกาสตีเสมอมากัน3คนครับแรดฟอร์ดเจอราร์ดไปแล้วลูมินิเก้ชี้ขอบอลแล้วครับแรดฟอร์ดไม่ให้แรดฟอร์ดโยกเข้ามาเมสซี่เติมขึ้นมาแล้วเข้าขวาแล้วจ่ายเข้ามาฉลับโอ้ยมันเข้าขวาครับยิง <laughs> ไม่กล้ายิงฮะเมสซี่ ป้องกันไว้ได้ครับคุณตี้ โอ้โหแลนกิกโยกไม่ผ่านมาติอุสครับมาติอุสมันจ่ายไปแล้วครับแทงลูกนี้ลูมินิเก้หลุดแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรก โอ้เข้าให้ลูมินิเก้ครับ ใส่สกอร์รอได้เลย หลุดมาแบบนี้ โอ้โห เป็นลูกตีเสมอของคุณเจงครับจากคาวไฮลูมินิเก้นี่ต้องโทษแลนกิสนะฮะม้วนแล้วโดนแย่งไปครับแย่งเสียบอลแล้ว จ่ายหลุดเลยนะครับเท้าใส่เอวเลยนะฮะโซแคมเบล ดูครับแทงลูกนี้หลุดเลย มาดวลกับคาซิยาสครับ ตัวสไลด์เก็บก็เบคเคนบาวเออร์ไม่ทันแล้วครับเอาละครับคุณเจ๋ง ตีเสมอได้แล้วครับจากลุงคนเดิมฮะคาวไฮลูมินิเก้นาทีที่44 3-3ครับจังหวะเคลียร์ของคุณตี้ครับแรดฟอร์ดโยกกลับมาฟอร์ลันคืนที่แรดฟอร์ดจับแล้วแต่งแล้วหวดลูกนี้4-3บอกแล้วคู่นี้อาจจะยิงกันเยอะ โอ้ ตีเสมอได้ก็ยิงหนีขึ้นไปอีกหนึ่งลูกครับ เดียโก้ฟอร์ลันเล่นกับแรดฟอร์ดนะครับพักแล้วบอลกระดอนแต่งแล้วหวดเต็มข้อเลยครับ บอลแสกหน้าโอลิเวอร์คานนะครับ ฝากแล้วไปฮะมีโรนัลดินโญ่อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ทะลุเลยฮะ ซัดเลย4-3ครับนี่45+1แล้วนะครับ <laughs> จังหวะเขี่ยของคุณเจ๋งฮะ จะตีเสมอได้หรือเปล่านี่จะเป็นเพลย์สุดท้ายของครึ่งแรกครับลูมินิเก้พาบอลมาเองครับยังไม่มีใครเข้าพาบอลมาเองโยกโยกซ้ายโยกขวาแล้วโดนเบคเคนบาวเออร์แย่งกลับไปได้ แหมก็เน้นจังหวะโซนนิ่งแบบนี้ก็ต้องระวังการ ยิงไกลนะฮะ 61% นะครับคุณตี้ครองบอลฮะมีโอกาสยิง โอ้เท่ากันเลยนะครับโอกาสยิง4เข้า3นะครับเป็นประตูทั้ง3ครั้งแต่ว่าคุณตี้ได้4ประตูเพราะว่าโซแคมเบลทำเข้าประตูตัวเองไป1ลูกนะครับในช่วงต้นเกมครับ เอาละครับมาดูครึ่งหลังกันต่อครับยังไม่มีมีครับ <laughs> เปลี่ยนตัวสำรองครับเมสซี่ฝั่งของคุณเจ๋งถูกถอดออกไปส่งโรนัลดินโญ่ลงมานะครับ แล้วตัดได้แล้วครับคุณตี้ แทงลูกนี้ฟอร์ลันวิ่งหนีตัวประกบฟอร์ลันวิ่งฉีกมา <laughs> เบียดว่าวไปแล้วครับฟอร์ลันโดนกระแทกโอ้มาเอาคืนจนได้ครับบิ๊กโซไม่ยอมไม่ยิงฮะหนาจริงๆอ้าวแต่ว่าโดนขโมยครับเบคแฮมมาฟอร์ลันอีกครั้งแคมเบลอีกแล้วครับโอ้โหไม่ยอม แม่ ฮอตจริงๆซอแคมเบล ตัวเข้าปะทะที่สุดยอดจริงๆครับ แล้วเป็นโอกาสของคุณเจ๋งพาบอลขึ้นมาลูมินิเก้ต้องระวังลูมินิเก้ครับโยกครับแล้วจ่ายลูกนี้แลสซี่พักบอลลงแล้วเข้าประกบอ้าวบอลเข้าทางครับ4-4มาคัสแรดฟอร์ด เหมือนจะสกัดได้แล้วนะครับคู่เซนเตอร์ของคุณตี้ฮะแต่บอลค่อยๆไหลมาเข้าเท้าแรดฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งครับ มันคุกคิกคุกคิกดูฮะเกี่ยวมาแล้วเข้าขวาโอ้โหโดนสไลด์ครับ ต้องชมเลยฮะ balance ของแรดฟอร์ด โดนสไลด์จากด้านหลังโดนทั้งบอลทั้งคนนะครับ แต่บอลก็ยังเข้าเท้าแรดฟอร์ดอยู่ดีดูฮะ สไลด์ไปได้ครับแคมเบลแต่ว่าบอลไม่ไปไหนยังติดกาวอยู่ที่สตั๊ดของแรดฟอร์ด <laughs> เอาละครับตีเสมออีกแล้วครับคุณเจ๋งไม่ยอมครับ มาดูจังหวะเขี่ยของคุณตี้ครับเอา บอลยัดเท้าครับ แล้วเสียบอลไปอ้าวแต่ก็ยังเข้าทางเลกิสครับโอกาสของคุณตี้มาอีกแล้วครับแรดฟอร์ดเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โห อีกฝั่งก็ยิงตีเสมออีกฝั่งก็ยิงหนีครับมาคัสแรดฟอร์ดลูกที่2ของเขาในแมตช์นี้และเป็นลูกที่5ของคุณตี้ เหมือนจะเคลียร์ออกมาได้ครับแต่ก็ยังมาเข้าทางเลกิส แล้วเป็นฟอร์ลัน assist อีกแล้วครับให้กับแรดฟอร์ดโอ้โห คู่นี้บอกแล้วครับอาจจะยิงเยอะนิดหน่อยฮะไม่หน่อยแล้วครับ9ลูกไปแล้ว56นาที ต้องดูว่าคุณเจ๋งจะตีเสมอได้อีกหรือเปล่าครับโรนัลดินโญ่แทงลูกนี้อ่านไว้เลยครับเบคเคนบาวเออร์ เอาละครับเป็นโอกาสของคุณตี้ ที่จะ ทำเกมลุกขึ้นไปแล้วก็ลุ้นประตูนำห่างอีกหนึ่งลูกได้หรือไม่ ที่ผ่านมายิงหนีก็โดนยิงตามยิงตีเสมอครับโอ้ฉลับนั่นแหละครับ คุณเจ๋งได้บอลแล้วเป็นโอกาสของคุณเจ๋งครับสตีเวนเจอราร์ดจ่ายมาแรดฟอร์ดพลิกให้กับลูมินิเก้ speed มายังสะดุดยังไปได้ต่ออยู่มุดมุดไปครับแต่ว่าไม่ผ่านโรเบโตคาร์ลอส ต้องหยุดเกมนะครับช่วงท้ายเกมแต่เป็นโอกาสของคุณตี้ก่อนเลยครับแรดฟอร์ดหลุดมาแล้ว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 เข้าประตูไป6-4ครับมาคัสแรดฟอร์ดแฮตทริกอีกหนึ่งคน โอ้โหยิงกัน10 ลูกแล้วครับ หลุดเป็นตุงหลุดเป็นตุงอะคู่นี้โอ้โห แม่ กำลังจะตีเสมอได้พอยิงไม่ได้โดนสวนมาก็กลายเป็นโดนยิงห่างแล้วครับโอ้โหตีเสมอ แล้วก็โดนหนีห่างแต่ตอนนี้โดนหนีห่างไป2ลูกแล้วครับคุณเจ๋งจะแก้คืนได้หรือเปล่าครับแต่เกมเปิดแบบนี้เนี่ย2ลูกเนี่ยผมว่ามันมีความเป็นไปได้เยอะครับ แต่ความได้เปรียบก็ยังอยู่ที่คุณตี้แหละครับนำอยู่2ลูก คุณตี้จะส่งลุดกุลิตลงมาแทนโรนัลดินโญ่นะครับ อ้าวเรามีเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับฝั่งคุณเจ๋งฮะลงมาแทนลูมินิเก้ครับบอลอยู่ที่แรดฟอร์ดมองหาฮาแลนด์แรดฟอร์ดไปเองพลิกแล้วแทงมาทางด้านซ้ายเจอลาเติมขึ้นมาเบียดเหลี่ยมไว้ก่อนครับแม่แก้ไขไปได้ครับ แล้วเป็นบอลของคุณตี้ลุดกุลิต เดวิดเบคแฮมพาบอลมาคืนที่ลุกลิตโอ้โดนเสียบไปครับจานเปาให้เล่นต่อครับกุลิตพาบอล speed มาแล้วแทงลูกนี้ฟอร์ลันหลุดไปตะคุบไว้ได้ครับ โอลิเวอร์คานเป็นจังหวะต่อเนื่องแล้วครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อนะฮะเดวิดเบคแฮมโดนเสียบไป เหลือ20นาทีครับ ต้องเน้นแล้วครับคุณเจ๋งต้องเน้นแล้วฮะขออีก2ประตูเพื่อตีเสมอไปก่อนฮาแลนด์ เข้าซ้ายครับฝากไว้โรนัลดินโญ่แล้วไปแล้วครับเออร์ลิงฮาแลนด์แตะเข้าซ้ายแล้วยิงไม่ยิงครับจะปาดให้กับแรดฟอร์ดโอ้โห บอลค่อนข้างเบาครับอ้าวแล้วยังประโคนมาได้ครับเจอราร์ดยิงลูกนี้ติดเซฟ ยังไม่ได้ลูกที่5ครับ ต้องหยุดเกมอีกรอบหนึ่งครับแต่รอบอลตายก่อนไปชนกันโอ้โหโรนัลดินโญ่โดนโรเบโตคาร์ลอสชนแต่บอลยังเข้าทางคุณเจ๋งฮะได้แก้อีกครั้งหนึ่งครับแรดฟอร์ดฮาแลนด์ speed ไปแล้วปาดเข้าไปแรดฟอร์ดแล้วจะปาดอีกหนึ่งทีมีตัวเข้าฮัดชกออกมาก่อนโอ้โห นี่ก็เหนียวครับคาซิยาส โอ้โหเหลือประมาณ11นาทีแล้วครับ ต้องกดหยุดเกมอีกครั้งหนึ่งครับรอบอลตายโอ้โหฟอร์ลันโยโย่ครับ ม้วนละโยกม้วนละโยกลีลาเหลือร้ายเหมือนกันนะครับคุณตี้แต่จ่ายบอลแรงไปหน่อย <laughs> บอลออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของคุณเจ๋งบอลตายแล้วครับเกมหยุด ปรับแท็กติกกันให้เรียบร้อยครับ ปรับนักเตะ กันให้ลงตัว ซีซั่นนี้ไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นครับฟรีสไตล์ครับ ไม่มีจำกัดค่าพลังทีมไม่มีจำกัดแผนการเล่นไม่มีจำกัดรูปแบบของนักเตะฮะเอาถนัดเลยฮะถนัดตัวไหนแบบไหนแผนไหนจัดสู้กันไปเลยหมัดต่อหมัดครับ แฟรงค์ไลกาดลงมาแทนเดวิดเบ็คแฮมด้วยนะครับฝั่งของคุณตี้ แต่ตอนนี้เป็นบอลของคุณเจงครับโรนัลดินโญ่พาบอลมาโรนัลดินโญ่จ่ายไปให้กับฟอร์ลันก็ลงมาใหม่นะฮะฟอร์ลันฝั่งของคุณเจงฮะลงมาแทนแรดฟอร์ดนะครับ เอาแล้วจ่ายไม่ดีฮะฟอร์ลันไปเก็บมาได้ยังฟิตอยู่ฮะเพิ่งลงมาโยกย้อนกลับมา จ่ายลูกนี้สตีวีจีครับแล้วเปิดลูกนี้ฮาแลนด์โขกลูกนี้ super sub ครับ5ประตูต่อ6จากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์โอ้โหต้องชมฟอร์ลันด้วยนะครับโยกดึงแล้วก็จ่ายกับ เจอราร์ดนะครับเจอราร์ดก็จ่ายแม่นครับ จ่ายเข้ามามงแบบเหินๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยัง ทำประตูได้ครับฮาแลนด์เอาแล้วครับเหลือลูกเดียวครับ ยังมีเวลาอีกประมาณ4นาทีแต่ตอนนี้เป็นโอกาสของคุณตี้แล้วครับลุกุลิตต้องป้องกันลูกนี้ให้ได้ก่อนครับกระแทกลูกนี้ยังเอากุลิตไม่ลงครับแฝงไลกาดโอ้โห3ฐานเสือวันนี้มี2ครับ จ่ายเข้ามาก็ติดโอลิเวอร์คานครับลูกนี้ต้องเน้นแล้วครับทำเกมลุกขึ้นไปอ้าวมีสะดุดนิดนึงครับเสียบอลไปเลยฮะโอ้โหเหลืออีก1นาทีเท่านั้นด้วยครับต้องมาตั้งรับก่อนฟอร์ลันแรดฟอร์ดไม่มีธงยิงไปเลย7ประตูต่อ5ครับแม่ โอ้โหจังหวะขว้างบอลออกมาของโอลิเวอร์คานมันมีสะดุดนิดนึงนะครับทำให้ คุณเจงเสียบอลไป แล้วจะได้ทำเกมลุกเพื่อลุ้นตีเสมอกับ โดนลูกนี้เพิ่มไปอีกนะครับเป็น7ประตูต่อ5ครับ โอ้โห ยังไงครับเนี่ยต้องเน้นแล้วครับ2ลูกก็2ลูกครับต้องสู้ไว้ก่อนชนคว่ำกันไปครับ แรดฟอร์ดโอ้นี่จะแถมอีกหรือเปล่าจะแถมอีกหรือเปล่าครับฟอร์ลันพลิกได้สวยครับฟอร์ลันหลุดไปแล้วฟอร์ลันยิงล่อเป้าโอ้โห แม่ จากโอกาสที่จะตีเสมอครับโดนเพิ่มไปอีก2ประตูครับในช่วง ท้ายเกมฮะช่วงทดเจ็บนะครับ กลับกลายเป็นสกอร์8-5ไปเฉยเลยเมื่อกี้ยัง6-5อยู่นะครับแล้วเขี่ยก็หมดเวลาการแข่งขันไปครับคุณเจ๋งพลาดเลยครับซีซั่นนี้ ได้มาถึงคู่รอบรองชนะเลิศก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับคุณตี้เอาชนะคุณเจงไปได้8-5นะครับคู่นี้ยิงกันสุดจริงๆนะครับ ก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศครับรอผู้ชนะระหว่างคุณออยพบกับคุณ2สายล่างนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ